รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการเกษตรที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยและตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรในยุคใหม่ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะการประหยัดพลังงานและความสะดวกสบายในการใช้งานตัวรถได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างแข็งแรงทนทาน เหมาะกับงานหนักในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นงานในไร่นาหรือพื้นที่ที่มีสภาพผิวไม่สม่ำเสมอ แทรกเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงสูงแต่ประหยัดน้ำมัน ด้วยระบบควบคุมการทำงานอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระให้ผู้ขับขี่ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยมาตรฐานการปล่อยไอเสียน้อยลงตามเกณฑ์สากล ระบบเกียร์และระบบขับเคลื่อนได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านความนุ่มนวลและการควบคุมแรงบิด ช่วยให้แทรกเตอร์สามารถใช้งานในสภาพพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของแทรกเตอร์ New Holland สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง และมีระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลดิจิทัลช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจน และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส และระบบการจัดการงานเกษตรแบบอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนและประหยัดเวลาได้อย่างมาก อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือการออกแบบที่รองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพรวนดินเครื่องไถหรือเครื่องเก็บเกี่ยว ซึ่งทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานแทรกเตอร์เพียงคันเดียวแต่ทำงานได้ครอบคลุมหลายด้าน ประหยัดทั้งเงินและพื้นที่ในการเก็บรักษาอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนและระบบเบรกที่ออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันในทุกการเคลื่อนที่ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันยังช่วยให้สามารถทำงานได้แม้ในช่วงเวลากลางคืนหรือสภาพแสงน้อย New Holland Tractor สองพันยี่สิบห้า จึงถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์การทำเกษตรยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีความสะดวกในการใช้งานความคุ้มค่าและความทนทานที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกวันทำงาน หากคุณชื่นชอบการรีวิวเครื่องจักรกลการเกษตร หรือต้องการติดตามข่าวสารนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง เอ็น เค Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ล่าสุด